สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคไตกันครับ สุขภาพดีห่างไกลโรคไต โรคไตนี้เป็นโรคที่มีผู้ป่วยณปัจจุบันราวๆ 10.5% ทั่วโลก พบว่าประเทศไทยมีจำนวนผู้ป่วยโรคไตอยู่ในระดับที่สูงครับ อีกทั้งภาคอีสานของเรามีจำนวนผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังและเสียชีวิตมากที่สุด เป็นอันดับที่ 1 ต่อเนื่อง 5 ปี ทำให้เกิดภาระทางสาธารณสุขที่มากขึ้น ประเด็นที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือแพทย์อายุรศาสตร์โรคไตหนึ่งคนนั้น ต้องดูแลผู้ป่วยโรคไตสูงถึง 2,331 คนเลยทีเดียว ซึ่งเป็นหน้าที่ที่ถือว่าหนักมากต่อแพทย์คนหนึ่ง ในปัจจุบันทั้งระดับนานาชาติ และในประเทศไทย ต่างมีองค์กรที่ช่วยกำกับดูแล และให้คำแนะนำเกี่ยวกับโรคไตอยู่หลายภาคส่วนเลยครับ ด้วยเหตุผลหลายปัจจัยที่จะกล่าวในส่วนต่อไปนี้ทำให้โรคไตจัดได้ว่าเป็นโรคที่ไม่แสดงอาการในระยะแรก แต่จะแสดงอาการเมื่อเข้าสู่ระยะรุนแรงแล้ว ซึ่งเมื่อเรารู้ตัวอีกทีก็อาจสายเกินที่จะแก้ไขแล้ว ดังนั้นจึงควรตรวจวินิจฉัยว่าเข้าข่ายมีลักษณะที่แสดงถึงความผิดปกติของไตหรือไม่ โดยต้องวินิจฉัยเจาะจงที่โครงสร้างหรือหน้าที่ของไตครับ หากมีการตรวจวินิจฉัยแล้ว แพทย์พบว่าผู้ป่วยเข้าข่ายมีลักษณะที่แสดงถึงความผิดปกติของไต อีกทั้งถ้าผู้ป่วยมีค่าการทำงานของไต หรือ eGFR ต่ำกว่า 60 มิลลิลิตร นาที 1 73 ตารางเมตร เป็นเวลาต่อเนื่อง 3 เดือนอาจเสี่ยงต่อการเป็นโรคไตได้สูงครับ แต่เราก็มีวิธีที่แม่นยำในการตรวจว่าผู้ป่วยนั้นเสี่ยงจะเป็นโรคไตที่ระยะเท่าใดได้ครับ โดยดูจากค่า eGFR และระดับของอัลบูมินในปัสสาวะ เพื่อพยากรณ์ระยะของโรคไตและทราบถึงความเสี่ยงได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งหากทุกท่านอยู่บ้านและอยากเช็คอาการว่าเป็นโรคไตหรือไม่ ก่อนจะเข้าพบแพทย์ มีวิธีการง่ายๆที่สามารถสำรวจความผิดปกติที่ตรงกับอาการดังต่อไปนี้ครับ ในระยะแรกผู้ป่วยเป็นโรคไตจะมีอาการหนังตาบวม หรือการบวมตามตัวปวดศีรษะปวดเอวเป็นระยะระยะ อ่อนเพลียง่าย เบื่ออาหาร มีปัสสาวะออกน้อยแต่หลายครั้งทั้งตอนกลางวันและกลางคืน อีกทั้งจะรู้สึกว่าไม่สามารถกลั้นปัสสาวะได้ และอาจพบก้อนนิ่วปนกับปัสสาวะ โรคไตเกิดได้จากปัจจัยหลายประการ เช่นการมีโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง นิ่วในไต ต่อมลูกหมากโต หรือการได้รับสารพิษจากสิ่งแวดล้อมได้แก่ ตะกั่วปรอทแคดเมียม อีกทั้งการใช้ยาแก้ปวดและสมุนไพรบางชนิด ในปริมาณสะสมที่มากเกินไป จนก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงตามมาได้ครับ ในกรณีการเลือกผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดโรคไตเรื้อรัง สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยให้คำแนะนำว่า ควรต้องทำการเข้าตรวจคัดกรองโรคไตอย่างยิ่งครับ โดยใช้การตรวจค่า eGFR รวมกับการตรวจหาโปรตีน หรืออัลบูมิน และเสริมด้วยตรวจหาเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะ ถ้าเราอยากจะป้องกันไม่ให้เป็นโรคไตเรื้อรังได้เราสามารถควบคุมปัจจัยเสี่ยงหลักๆ เช่นควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และความดันโลหิต ให้อยู่ในเกณฑ์อย่างสม่ำเสมอครับ และปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตโดยการลดรับประทานอาหารที่เค็มจัดหลีกเลี่ยงอาหารสำเร็จรูป อีกทั้งอย่าลืมดื่มน้ำในแต่ละวันให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงเช่นการงดการสูบบุหรี่และแอลกอฮอล์ โรคไตเป็นภัยเงียบ แต่ไม่ควรมองข้าม หากคุณละเลยมันเพียงเล็กน้อย วันหนึ่งมันอาจจากไปโดยไม่บอกลา แล้วตอนนี้คุณพร้อมที่จะดูแลไตทั้งสองข้างของคุณแล้วหรือไม่ ก่อนที่มันจะสายเกินไป